Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ครับ เราเข้ามาในช่วงเบรกที่สอง ซึ่งวันนี้นะครับผมถือว่าได้รับเกียรติ นะครับจากคุณอภิเนศด้วงเงิน สงสัยเลยสิครับ สงสัยเลยสิครับที่ผมพูดบอกว่าคุณอภิเนศด้วงเงินเนี่ย ซึ่งเป็นนะครับเจ้าของและผู้เชี่ยวชาญ ตัวยาของ MMAX1 ครับ เราจำเป็นจะต้องมานำเสนอเพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้รู้ลึกเพราะทุกวันเนี่ยที่ผมเน้นไปเนี่ยไอการเน้นของผมเนี่ย มันยังไม่ลึกเท่าแต่ผมรู้ว่ามันได้ผลแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ได้ดีมากแต่ไอการใช้ได้ดีมากตัวนั้น คุณอภิเนศนี่นะครับจะเป็นผู้นะครับจะเป็นผู้นำเสนอให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ไอ MMAX1 เนี่ย
ครับ
นะครับ ตอนนี้ผมได้ข่าวเลย
ครับ
นะว่าโอ้โห คนสั่งแล้วก็ซื้อกันไม่ทันเลยไง
โอ้โห ผลตอบรับดีมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่ ในขณะนี้นะครับทานโทษครับ
เอาเชิญเลยเชิญเลย
ที่ได้รับการรับรองจากทางอย.นะครับผม ตัวนี้สำคัญมาก เราไม่ได้มาง่ายและที่สำคัญคือเรามีฮาลาลและโรงงานของเราเนี่ยจะได้มาตรฐานการผลิตทุกอย่างนะครับผม โดยถูกต้องนะครับผม และเป็นสินค้านะครับผมที่ได้ลิขสิทธิ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับผมนะครับ และเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ครับผมครับ โดยที่ไม่มีสารพิษหรือสารสเตียรอยด์หรือสารกระตุ้นเจือปนเลยครับผมครับ
ที่คนเอาไปใช้ปุ๊บเนี่ยเขาก็โทรมานะเขาก็โทรมาเขาบอกว่าใช้ได้ผลใช้ดีทีนี้ไอ้อย่างผมเนี่ยผมก็ลองบ้าง
ครับ ครับครับ
นะ
ครับ
มันก็ยังเอ้ยกระตึบกระตึบเอ้ย
ครับ
นี่ขนาดลองนะ
ครับ
ถ้าเอาเต็มที่แล้วผมว่าผมคงอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะแต่ทีนี้ไอ้ผลิตภัณฑ์ MMAX1 เนี่ย
ครับ
แฟนๆคลับเนี่ยโทรเข้ามานะโทรเข้ามาบอกว่าใช้ได้ผลแต่ทีนี้เขาโทรมาใช้ได้ผลเนี่ยผมก็เชื่อเขาเพราะว่าแฟนคลับผมเนี่ยไม่มีการที่จะมาหลอกผมได้เลย
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ผมนำเสนอเนี่ยจะต้องกรองต้องคัดแล้วว่า
ครับ
จะต้องใช้ได้แล้วก็ใช้มีประสิทธิภาพในเรื่องราวเหล่านี้ทีนี้สนนราคาล่ะครับ
ก็วันนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเพื่อตอบแทนลูกค้าที่ดูรายการของอากังฟูนะครับวันนี้ก็คือปกติตัวนี้นะครับผม ตัวของ M-Max 1 เนี่ยขนาด30 เม็ดนะครับ วันนี้เราจะ ขายคู่กับตัวนี้นะครับคือ High Love
พูดว่าแถมเลยก็ได้
ใช่แถมเราก็ได้เพียง
แถมเลย
2,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห
2,000 บาทเท่านั้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมีลูกค้าหลายท่านเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพอเรากินตัวเนี้ยกินภายในแล้วเนี่ยเราอยากได้ภายนอกด้วย เพราะว่า ผู้ชายทุกคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหลั่งเร็ว
หลังเร็ว
ค่อนข้างเยอะสเปรย์ตัวเนี้ยจะช่วยชะลอการหลั่ง
ชะลอการหลั่ง
ใช่
แล้วก็ทำให้ฟื้นตัวได้นาน
ได้เร็วด้วยแล้วในพื้นฐานของเขาเนี่ยจะทำให้อวัยวะเพศของชายสะอาดด้วยแล้วก็สมมุติถ้าเราร่วมเพศกับผู้หญิงเนี่ยนะครับผมก็จะไม่มีสารระคายเคืองกับอวัยวะของเพศหญิงด้วยคือสามารถใช้กันได้
อย่างนั้น มัน
smooth กัน
ก็พูดว่าง่ายๆว่าฆ่าเชื้อกันเลยแหละทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่กันถูกต้อง ใช่ถูกต้องและที่สำคัญกว่านั้นตัวไฮเลิฟเนี่ยก็คือสมมุติถ้าตอนเช้าเราอาบน้ำแล้วหลังอาบน้ำเสร็จปุ๊บเราเอาไฮเลิฟฉีดเนี่ยแล้วก็นวดนวดนวดเนี่ยนะครับผมนวดเสร็จปุ๊บ 3-5 นาทีมันช่วยในการขยายใหญ่ของอวัยวะเพศด้วย
ก็พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นตัวที่จะเสริมสร้าง
ใช่
ให้มีพลังแล้วก็ให้ขยาย
ตัวเนี้ยภายในตัวเนี้ยภายนอก
ภายนอก
คู่กันเลยเจ๋งเลยซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะขายคู่กันเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
โอ้ยถูกมากเลย
ใช่สำหรับรายการเฮียกังฟูเพราะตัวนี้ตัวเดียวก็ 2,000 บาทแล้วมาแต่ไอตัวเนี้ยปกติแล้วขายข้างนอก800 บาท ทั้งหมด 2,800 บาทแต่ตัวเนี้ยเราขายให้เพียง 2,000 ของรายการเฮียกังฟูโดยเฉพาะเลยครับผมครับ
2,000 อ่ะ คุณผู้ชมนะครับที่โทรถามผมอยู่เรื่อยๆถามอยู่เรื่อยๆว่า เอ็มแม็กวันเป็นยังไงเป็นไงวันนี้กระจ่างแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มานำเสนอว่าเราจะมา แนะนำว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ของจริงเนี่ยเห็นไหมครับว่า ผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัวยาเขานำเสนอนะครับของแท้เลยครับ ที่โทรถามมาบอกว่าทานดีไหมอะไรไหม ทีนี้ ไม่ต้องมาถามแล้วนะครับสั่งซื้อได้เลยครับแล้วสั่งในเวลานี้นะครับสั่งในเวลานี้นะครับ มีของแถมนะครับถ้าปกติถ้าที่ผม แนะนำ จะไม่มีของแถมแต่วันนี้เจ้าของและผู้เชี่ยวชาญมาเอง แถมเลยครับรายการนี้ก็ถือว่านั่นพรุ่งนี้
แถม
สัก30ท่านได้ไหม
ได้บอกเลยว่ามาจากรายการเพศสันนอกเขาบอกว่ามาจากเฮียกังฟูคำเดียวผมก็ให้แล้วครับผม
มาจาก 30ท่านเลยนะ
อ๋อถ้า30 ท่านมากกว่าเพราะมีคือแฟนคลับของรายการเฮียกังฟูเยอะมากคือผมพูดตรงๆเลยสำหรับเฮียกังฟูรายการนี้ผมไม่อั้นเลยครับผมครับชุดนี้เพียง
มากกว่า
2,000 บาทเท่านั้นเพียงแต่บอกว่ามาจากรายการของเฮียกังฟูเท่านั้นผมให้หมดเลยครับผมครับ
อ้าว นี่ก็ถือว่า
ใจปั้ม
มาถูกทิศนะครับแล้วก็มาถูกที่แล้วนะครับเพราะว่าสินค้าอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า ผมโปรโมทผมแนะนำมันก็จะได้อย่างนี้หนึ่งขวดเท่านั้นเองนะครับ 2,000 บาท
ใช่ครับผม
2,000 บาท
ใช่ครับผม
ไม่ได้อะไรเลยนะครับ 2,000 บาทไม่ได้อะไรเลยก็ได้อันนี้แต่อันนี้ก็คุ้มค่าแล้วล่ะครับแต่
ก็
มันคุ้มค่ายิ่งกว่านั้นอีกก็เพราะเราได้
ใช่
ไอตัวไฮเลิฟ
ใช่ถูกต้อง
เข้ามาอีกหนึ่ง
เพราะตัวนี้ปกติหนึ่งกระปุกก็สามารถทานได้1 เดือนแล้วครับผม
60 เม็ด
ใช่คือทานวันละเม็ดก่อนนอนทานวันละเม็ดก่อนนอน
นะ แล้วถ้าขึ้นทางด่วนล่ะ
ขึ้นทางด่วนก็2 เม็ด
2 เม็ด
ก่อนชั่วโมงอ่า
มันมาตรฐานอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมอยากอธิบายนิดนึงนะครับขอต่อเติมนิดนึง
ใช่ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ย ไม่ใช่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ บางทีท่านนอนไม่พอ บุหรี่เหล้า นะครับแล้วก็ ไอ้เรื่องไอ้เครียดอะไรต่างๆร่างกายท่านเนี่ยมันไม่ถึงร้อยมันก็เหลือ60 70แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่บอกว่าทานคืนละเม็ดคืนละเม็ดเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อเติมให้ไอ้60
ใช่ครับ
70เนี่ยมาเป็น70 80 90 101เติมให้เต็มพอเติมเต็มปุ๊บ ทีนี้ท่านใช้สักเม็ดหนึ่งของขึ้นได้เลยทันทีเลย ไม่มีตัวยาตัวไหนนะครับว่าทานเดี๋ยวนั้นแล้วคุณเติมในร่างกายคุณมี60แล้วกินเข้าไปเม็ดเดียวแล้วมันจะได้เต็มร้อยเป็นไปไม่ได้
ใช่ ไอ้ตรงนั้นมันสารกระตุ้นแล้วครับ
ต้องค่อยๆเติมค่อยๆเติมแต่ว่าไม่รู้ว่าร่างกายท่านเนี่ยจะ50
ใช่ อืม
60 70 80 ท่านเติมไปสิครับแล้ว
ใช่
MMAX1 อันนี้ผมยืนยันเลยครับว่า จะ ฟื้นฟูพลังของท่านชายนะครับให้กลับคืนมา
ใช่ครับ
แล้วก็สมรรถภาพทางเพศ เต็มร้อย
ใช่ครับผม
เชื่อผมแล้วผมเคยทดลองมาแล้วด้วยแล้วก็ยิ่งคุณอภิเนศเจ้าของผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัวยามายืนยันอีก
ใช่
แล้วผมก็คิดว่าไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ย ต้องมั่นใจแล้วล่ะครับ ต้องมั่นใจแล้วล่ะครับว่า MMAX1 เนี่ย ทำให้คุณผู้ชม เป็นชายชาตรีได้อย่างสุดยอดจริงๆแล้วครับ
ครับผม ก็สโลแกนเขาคือ M Max 1ระวังของขึ้น
MMAX1 ระวังของขึ้น
คือฟิตแข็งแกร่งใหญ่
แข็ง แล้วไอ้ไฮเลิฟนี่ก็ต้องบอกว่า ขึ้นแล้วระวังไม่หดตัวนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เอ้าเพราะมันเป็นสารนวดสารอะไร
ใช่
นะครับเอายืนยันนะยืนยันนะครับ
คือ กินยานเพราะสกัดจากธรรมชาติสกัดจากไอ้กวาวเครือแดงอย่างเงี้ยโจโจ้บายออย่างเงี้ย
ครับ โอเคโอเคครับครับ
ครับผม มันนุ่มนวลมากครับผมครับ
โอเคครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานแล้วท่าน จะพลาดโอกาสนี้ได้ยังไงพรุ่งนี้โทรเลยครับแล้วบอกว่าได้รับชมจากรายการ เฮียกังฟูอากังฟูเพศศึกษา25 น.ได้แถมทุกท่านสำหรับ
มีคำว่ากังฟูผมให้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับคงต้องพัก
ครับผม
อีกสักครู่แล้วล่ะครับ โอเคเต็มที่
ครับผม
Fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.